สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปรางอยู่ที่วัดอรุณ พี่คะสั่งกาแฟหน่อยนะคะนี่ ทุกคนสวยมาก <laughs> พี่คะปกติที่นี่ปิดกี่โมงอะคะ
4 ทุ่มครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงไม่ได้มานานมากโอ้ยยังสวยเหมือนเดิม แต่ก่อนคนไม่น้อยขนาดนี้นะคะ คนเยอะมากเลย ให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วขอนั่งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
และตอนนี้ผมอยู่ที่หัวลำโพงครับ แต่วันนี้มาคนเดียวนะครับ น้องปางเขาติดงาน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแก ฉันขอโทษว่ะฉันเพิ่งเลิกงาน นี่แกอยู่ไหนเนี่ย
สุเยาวราชจะกลับแล้วเนี่ยป๊อปเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
ข้อความไปตั้งแต่เช้าแล้วไม่ตอบไม่อ่านด้วย
แก แก
น้อยอ่ะ
แกโอเคไหมตอนเนี้ย ให้ฉันไปหาไหม
ไม่ต้องมาเดี๋ยวฉันจะกลับแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับไปถึงนะคอยดูนะมีโทรศัพท์แล้วไม่ยอมใช้ไม่ตอบข้อความ ปาทิ้งเลยดีไหม
ปาง แกใจเย็นๆก่อนนะ
อะไรอ่ะ
<sighs> พี่ป๊อปเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะ เขาเสียไปเป็นปีแล้วนะแก แกยังจำข้อความสุดท้ายที่พี่ป๊อปส่งหาแกได้อยู่ไหม
เขาคิดอยู่นานว่าเขาจะพิมพ์ข้อความนี้ดีไหม คนชอบบอกว่า สู้ๆนะ ทุกอย่างจะผ่านไป ปางรู้ใช่ไหม แม่งไม่เคยหายไปไหนเลย จริงๆแล้วเขาพยายามโคตรๆเลยว่ะ ช่วงเวลาเดียวที่เรามีความสุขคือตอนอยู่กับปาง ตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระฉุดรั้งปางไว้ หลังจากนี้ หวังว่าปางจะประสบความสำเร็จและมีอนาคตที่ดีนะ ขอโทษด้วย ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เรารักปางนะ ปางคือโลกทั้งใบของเรา ลาก่อนนะ ปาง
ถ้าชีวิตคนเราแก้ไขได้เหมือนข้อความก็คงจะดี
โรคซึมเศร้าหรือสภาวะซึมเศร้านี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับ มันไม่จำเป็นว่าคุณจะเป็นคนอ่อนแอหรือเข้มแข็งขนาดไหน ผมและทีมงานที่ทำหนังเรื่องนี้ เราบางคนก็อยู่ในสภาวะเดียวกันครับ ถ้าในตอนนี้คุณรู้สึกแย่รู้สึกท้อแท้ อยากให้คุณเข้าใจว่าคุณไม่ได้อยู่ลำพังบนโลกใบนี้สำหรับใคร ที่มีเพื่อนครอบครัวคนใกล้ชิดที่มีสภาวะเสี่ยงผมอยากให้ช่วยกันสังเกตบางครั้งคนเหล่านี้แค่เขารู้ว่าคุณฟังเขาจริงๆแล้วอยู่ข้างๆเขาในวันที่เขาต้องการใครสักคนแค่นี้ก็อาจจะช่วยเขาได้มากแล้วครับหวังว่าภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้จะช่วยลดปัญหาแล้วทำให้ทุกคนยังมีคนที่รักอยู่พิมพ์ข้อความดีๆส่งถึงกันตลอดไปครับ